สวัสดีครับ เจอกันในคลิปประจำวันนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วทางเพจ Goal888 เนี่ยนะครับ ก็มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ เกี่ยวกับ วงการฟุตบอลนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆ ข่าวสารทั้งหลายนะครับ แล้วก็ อย่าลืม แอดไลน์ตังกุยด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากกันเอาไว้นะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องของ แนท ฟิลลิปส์ หน่อยนะฮะ ก็ ตอนเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับว่า แนท ฟิลลิปส์ เนี่ยน่าจะอยู่ในข่ายที่ ลิเวอร์พูลสามารถมองได้ถึงการขายเพื่อทำเงิน ตัวเขาเองก็สามารถมองได้ถึงการไปเป็นตัวหลักของทีมอื่นนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ในภาพที่เห็นค่อนข้างชัดเนี่ยนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรับเนี่ยโกนาเต้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวหลักแน่นอนเพราะเขาเล่นทุกนัดเลย ในช่วง pre-season นะมีฟานไดค์มีโกเมสที่ล่าสุดหายเจ็บกลับมาแล้วมาติปก็ได้เล่นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้เซนเตอร์แบ็ก ชัดๆเนี่ยมันมี4คนนะครับ ตัวของ แนท ฟิลลิปส์เนี่ยก็แน่นอนว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็มาช่วยทีมในช่วงเวลาที่จำเป็นนะครับส่วนมาตรฐานของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ สามารถเล่นให้ทีมชุด ตัวจริงของลิเวอร์พูลได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ก็ต้องถาม4คนข้างบนที่อยู่ขวางเขาอยู่เนี่ยว่ามาตรฐานของฟิลิปส์เนี่ย ถึง4คนนี้ไหมนะครับก็ฟิลิปส์จริงๆก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันว่า ก็อยู่ในข่ายที่จะถูกขายตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะเพียงแต่ว่าจังหวะสถานการณ์เนี่ยมันทำให้เขา ได้มาเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับ ทีเนี้ย ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเอาตัวรอดได้นะครับเอาตัวรอดได้ ในงานที่ตัวเองต้องทำก็คืองานหลักอย่างเกมรับ นะ แล้วก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปได้นะครับถ้ามีโอกาสลงเล่นต่อเนื่องแต่ว่าปัญหาก็คือในฤดูกาลใหม่เนี่ยโอกาสเขาคงจะมีไม่เยอะนะครับเพราะการหายเจ็บกลับมา ของตัวหลักอย่างฟานไดค์อย่างโกเมสแล้วก็ตัวใหม่อย่างโกนาเต้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในช่วง pre-season เนี่ยที่ทางสโมสรทีมงานของเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็จะมองดูสถานการณ์มองดูทิศทางว่าจะเป็นยังไงจนถึงตอนนี้นะครับมัน ก็มองเห็นได้ในทิศทางที่ว่ามีโอกาสที่จะไปมากกว่าอยู่นะ ทีนี้ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าไบรตันเนี่ยเตรียมที่จะ จริงจริงจังๆนะจริงจังยื่นข้อเสนอจริงจัง ในการดึงตัวเบนทางแนทฟิลิปส์เนี่ยไปเล่นด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาขายเบนไวท์ไปให้กับอาร์เซนอลละ50ล้านปอนด์นะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะน่าจับตามองเหมือนกัน ว่าแนทฟิลิปส์เนี่ยจะได้ไปอยู่ไบรตันไหมแล้วถ้าไปไบรตันจริงๆเนี่ยแกรมพอตเตอร์เขาจะ สร้างแนทฟิลิปส์ให้เป็นกองหลังที่มีระดับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วนอกจากไบรตันเนี่ยแนทฟิลลิปก็มีข่าวกับทีมอื่นนะฮะแต่ว่าไบรตันนี่เหมือนกลับมารอบ2ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับเวสต์แฮมมีข่าวกับเบิร์นลี่นะครับหรือว่าในบุนเดสลีกาเยอรมันก็มีนะรู้สึกจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ในทิศทางตอนนี้นะครับถ้าให้ผมมองนะฮะ แนทฟิลลิปส์เนี่ยน่าจะอยู่ในข่ายที่ย้ายนะครับด้วย ประโยชน์ด้วยเรียกว่าผลประโยชน์ที่มันได้กันทุกฝ่ายตัวเขาเองก็จะได้มีเกมตัวจริงให้เล่นนะครับ แล้วก็เรื่องที่น่าสำคัญมากเลยนะครับก็คือ ลิเวอร์พูลเนี่ย ข่าวบอกนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะรอจนถึงข้อเสนอที่พวกเขาพอใจมันกลายเป็นว่าสถานการณ์อยู่ในมือลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วเพราะว่าแนทฟิลลิปส์เนี่ย ตอนนี้เริ่มที่จะเป็นที่สนใจของหลายต่อหลายทีมนะครับ แล้วก็ ตัวเลขนะครับที่ข่าวบอกก็คือลิเวอร์พูลจะรอได้ถึง15ล้านปอนด์โอ้นี่เป็นตัวเลขที่ผมตกใจเลยนะต้องยอมรับว่าถ้าขายแนทฟิลลิปส์ได้15ล้านปอนด์จริงๆเนี่ย โอ้ลิเวอร์พูลถือว่าคุ้มมากนะฮะก็เนี่ยแหละสถานการณ์พอเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งทีนี้ก็รอดูแล้วกันว่าแนทฟิลลิปส์จะไป จริงไหมนะฮะหรือว่าจะอยู่ต่อไม่ว่าจะยังไงก็แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ให้กำลังใจอยู่แล้ว ถ้าไปเนี่ยไปอยู่ทีมไหน แล้วก็ถ้าไปย้ายจริงๆเนี่ยจะย้ายในราคาเท่าไหร่ตรงนี้เป็นเรื่องที่หลายคนก็รอดูอยู่นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของแนทฟิลลิปนะเอามาคุยกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ